ครับวันนี้มาแนะนำการต่อเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่กับจอรุ่นเก่านะฮะ อาจมีปัญหาที่ว่าไม่มีพอร์ตไม่เหมือนกันนะฮะระหว่าง ตัวที่เป็นการ์ดจอนะครับ กับตัวที่เป็น ตัวจอจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ อันนี้เรียกว่าพอร์ต VGA นะครับ นี้ DVI นะครับ ส่วนตัวจอตัวการ์ดจอจะมีตัว HDMI กับ DVI ทีนี้ในส่วนที่ DVI เหมือนกันเนี่ยเราก็ต่อ คือสาย DVI มาต่อ คือสาย DVI มาต่อได้เลยนะครับ ในลักษณะที่พอร์ตเหมือนกัน ถ้าพอร์ตมันต่างกันนะครับ เช่น HDMI นะครับ แต่จอเราเป็นรุ่นเก่า นะฮะไม่สามารถใช้กันได้นะครับ ต่อกันไม่ได้ จอต่อเป็นรุ่นเก่าเป็นอันนี้เรียกว่า VGA นะครับ ต่อสีสายสีน้ำเงินพอร์ตสีน้ำเงินนะครับ มาฝั่งนี้ครับใช้ไม่ได้ครับ ต่อไม่ได้ ถ้ามาต่อนี้ไม่ได้นะครับ นี่เป็น onboard ถ้าคอมพิวเตอร์เราถ้ามีการ์ดจอนะให้เสียบการ์ดจอนะครับ ถ้ามาเสียบ onboard จะไม่ขึ้นภาพนะครับ เสียบ onboard ไม่ขึ้นภาพนะครับ มาเสียบในส่วนของการ์ดจอ นี่การ์ดจอมันไม่เหมือนกันนะฮะ มันมีตัวมาทดแทนกันได้คือ เป็น ตัวต่อพ่วงนะครับ เราก็ดูว่า ตัวการ์ดจอมันใช้พอร์ตแบบไหนนะครับ นี้เรียกว่า HDMI นะครับ ออก VGA นะครับ ตัวนี้ Display ออก VGA นี่เรามาดูวิธีการใช้งานใช้ต่อกันนะครับ อันนี้เป็น HDMI การ์ดจอเราเป็น HDMI เราก็เสียบเลยครับ ส่วนจอเรา เป็น VGA เราก็มาต่อ นี่ อันนี้ก็แก้ปัญหากับคอมรุ่นใหม่กับจอรุ่นเก่าได้แล้วครับ อีกกรณีหนึ่งถ้าการ์ดจอเรา รุ่นใหม่ๆมันก็จะมีพอร์ตแบบนี้ครับ Display นะครับ เสียบ Display ก่อนแล้วข้างหลังนี้ก็ออกเป็น VGA นะครับ ออกเป็น VGA ได้เหมือนกันครับ แค่นี้ใช้งานได้ครับ ขอบคุณครับ